มีกัญชาเปล่า
ใครถาม
เขาฆ่าเจดีได้เป็นร้อยครั้งเลย
เฮ้ยขี่กันแล้วแกขี่เข้ามาแล้วขี่เข้ามาแล้ว
ถาม ผมถามน้องเองว่ามีกัญชาไหม
จัดมาดิจัดมาดิ
โมโมมาแม่มาแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดมาดิ
อุ้ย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 
จัดมาดิ
อะไร
จัดมาดิ
อุ้ย
ขวดครับ
ฮะ
อุ้ย
น้ำท่อม100ขวด ผมมีน้ำท่อม100ขวด
มาเลยครับมาเลยครับ
กินให้หมดแล้วกัน
อะไรแบบฝรั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลยแอปไปเลย
อุ้ยเอ๊ะ
เรือนว่ะ
อุ้ยยิงได้ยิงได้นะยิงได้ยิงได้
อะไรไอตัวเกมฝรั่งข้าวเหลือง
ไปแล้วไอ้ตะวัน ไอ้ตะวันกูไปแล้วนะไอ้ตะวัน
อุ้ย
เอ๊ะ
บายบายนะไอ้ตะวันไอ้
จะหนีไปไหนแล้วเฮ้ย
ลูกดำไอ้ลูกอับ
เฮ้ยโทษที
แอดระวังแอดระวัง
ล่วงเป็นไงล่ะเข้าคอเข้าคอ
นั่น เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ย เอ้า อู้ อะไรอ่ะ กูเกี่ยวเลย
เข้าคอเข้าคอ
อะไรแก๊ก